หมดแล้ว หมดแล้ว
ว้าย รถตลาดมาแล้ว กินอะไรดี
หมดแล้ว หมดแล้วมื้อนี้
นี่แหละ เหลือแค่นี้ กินหมากพริกหวานบ่
หวาน
ฮะ น้ำผักคุณยาย เอาอยู่บ่ คุณยาย น้ำผัก เอาบ่ มีน้ำผัก นี่เด้ อันนี้สองห่อนี่เอา ของหวานนี่กินเข้าไป ลมหนาวๆ เนี่ย
ได้คือว่าลมหนาวมาอีกละ
เออ มีบัวลอยก็มี หวานสาคูถั่วดำก็มี เหลือแค่นี้ ปลาทู แอปเปิ้ล หวานลอดช่อง หมกไก่หรือหมกปลาเนี่ย หมกปลานะจ๊ะ หมูยอ หมดแล้ว
สมเนื้อ
จักอยากหยัง คอแหบคอแห้ง แต่ว่าอยากของหวาน เหลือแค่นี้หมดแล้ว เที่ยงแล้ว กินอะไรคุณยาย
อะไรครับ
บ่มีแนวเอา
เอาอยู่บอกว่า
ได้แต่ของหวาน เหลือแต่ของหวาน กินของหวานนี่แหละ พอลมหนาวแล้วก็เริ่มคอแหบคอแห้งสิเป็นหวัด ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือความหวาน
ล้างมือให้ก็สิเกลี้ยงๆ มาอีกเลยนี่นะ
โอ้ย มือสอยเบิดเลยนี่
ทั้งบัวลอยทั้งอันหยังก็
จนตกเก็ด
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋า สาวลอยกำลังแกงหน่อไม้อยู่ ระหว่างรอเราแกกินของหวานก่อน
แกะให้แน่
คุณยาย อันนี้ก็เอาขึ้นเทิงดิ แกะมัน
โอ้ย บักจ่อยเนี่ยมือแดกก่อนนี่
ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงพี่น้อง รอแกงหน่อไม้อยู่ กินของหวานก่อนซื้อ รถตลาด รถตลาดก็บ่เหลือหยังเบิด
ยังกระเบิด
ได้อะไร
มาเยอะมาเยอะ กำลังเริ่มอยู่ทุ่ม
ปนกันเนาะ ห้างก็บัวลอยนี่ ปนกันอยู่
ปนได้ อันหยัง อันถั่วดำบ่ บ่ต้องใส่
โอ้ย ไปเที่ยว ไปเที่ยววังเวียงพุ้น
ขอซ้ำอันจะใส่
แต่ว่า
เราไปเที่ยว
พรุ่งนี้เขาก็มาแล้ว
โอ้ย จังแม่นหวานยังหวาน
บอกให้ป้าเขาอีบุตรมาจากกระทานได้คือเก่านะ
เฮ้ย ไปป้า
อยู่วันใหญ่มื้ออื่น
มีเพลง
เอาอ้ายเนี่ย เมื่อคนวะ
นั่นแหละ เมือนอนเฮือน นอนเฮือนแล้วเขาก็ไปสู้เอา
พรชัยไปไสมานี่คือบ่เห็น นอน เกิดมาไม่เคยนอนหรือไง
มันหนาว นอนไม่อิ่มมันหนาว นอนตบมือเช้า
นอนดูดมือ
อีเหมยแต่เอา คนใช้มันยังบ่ได้
ยังบ่ได้จ้า ยังดูด
ยังโอ้นอนดูดมือ
ทุ่มหนึ่งบ่ได้ออกงานเลย อ้าว บัวลอย
เข้ามา
มากินนะ
กับบัวไม่ลอย
มาชุด เอาแกงแกะมาไหม
แกงหน่อไม้บอกแซ่บเบิดอันนั้นแหละ
กินของหวานถ่าแกงหน่อไม้
เขาใส่นมแมว
อันนี้หวานจนเจ็บคอ
หวาน
กินโลด
คือกันบ่
เป็นมันหนาว หนาว
ใส่นมแมวหอม เจ้าหวานนี่เจ้า กองซ้ำนะพอดี
ไม่เข้าหาหวานเลย
มืออันนี้เอาบ่นี่ก็
ซื้อซอยเพิ่น เพราะว่ารถตลาดเจ้าประจำ มาซุมื้อ คันบ่ซื้อเพิ่นก็บ่ได้ขาย เออ ยังเหลือบ่กี่ถุงก็เลยซื้อซอยเพิ่น ซื้อสามสี่
อันนี้วันสะดวก คันมีใครเป็นก็ให้เขาเอาไปปัวคน ดีเด้อ นี่นะหัวมันก็จ้างหมู่เด้อ อันนี้ก็ย่ายำกับหวานดีมดลูก มดลูกก็แน่นอน ดี
หวานอะไรเงี้ยหรอวะ
เออ มันหัวเดียว
ออกเลย ออกลูกได้ น้อยก็ย่าน ใหญ่ก็ย่าน
เอาหัวหนึ่งได้ไหมครับ
น้อยก็ย่าน ใหญ่ก็ย่าน
จะเอาไปทำของดี
ใส่คอ
หลังจากที่กินของหวาน ถ่าแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็สุกเรียบร้อยพี่น้อง แกงหน่อไม้ก็ใส่ทั้งเห็ด ใส่ทั้งหมากอื้อหมากบวบ นี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ใส่กระดูกพร้อมเด้ อ้าโธ่ มา มาพี่น้องจ๋า
มาเด้อพี่น้อง สบายดี เด้อลุยลงมือ
อยากใกล้ๆ บ้านโพน
หาก็กินข้าวเช้าแล้ว แป๊บเดียวเที่ยงพี่น้อง กินข้าวเที่ยงอีก นี่ เอามาเนาะ อันนี้จะเป็นหมกมัน หมกมันที่พากันขุดมื้อวานนี่แหละ ใหญ่แล้วแหละเว้ย นี่ เออ นี่ ขุดสองเทื่อได้ เอามานึ่งสองเทื่อแล้ว สองเทื่อนี่เนาะ ถ้าใหญ่หลายแล้วมันแมงเนาะ ส่ำนี้พอดีแซ่บ มันหวาน
แม่น ถ้ามันใหญ่กว่าอีกแม่น
น้อย
นี่นะ พอดีแซ่บ หวานเด้ มัน หวานคักพี่น้อง แล้วก็บ่แมง
ถ้ามันใหญ่กว่านี้แล้วแมงกัน
คันใหญ่แล้วมันแมง
ต้องหวานหน่อย
ลมหนาวอีกแล้ว เมื่อคืนนี้ โพดโพลม และเมื่อคืนนี่ข่อยเมืออัน 3 ทุ่มครึ่ง ข่อยบิดรถว่าซั่น ข่อยบ่ฮู้กกไม้มันหักทับทาง พอเข้าใกล้อันซ้ำนี่ไปหาเที่ยงแล้วมันเบรกบ่อยู่ อันนี้คุบรถเข้าเต็มๆ มันหะหัวหน้าข่อยกกขี้เหล็ก อยู่ในอัน สิออกใกล้สิฮอดอันสามแยกอันฮ้านสาวบุ๋มแล้ว มันยังเฮา มันเบรกนำบ่ทันเนาะ เฮาขับไวผัด เออ พอเห็นใกล้ๆ แล้วมันก็เบรก มันก็เบรกน้อยๆ เด้ คันเบรกมันลากล้อ มันก็บ่อยากหักหลบแล้ว หึ่มรถ ถ้าแม่นข่อยเข้าตรงกลางมันลำใหญ่มันนี่นะ รถคอบ่หักกับคนนี่แหละสิคอหัก แต่มันมีแต่ง่าน้อยมันเด้ มันหึ่มเข้าไป มันก็มันหักบ่ลง มันสิคาแบบเต็มๆ แล้วก็เข้าลำใหญ่มันอะ โพดโพลม จนง่าไม้หักทับทาง ไฟก็ดับ ทั้งก็มาวังสายๆ เนี่ย โพดโพ มา มาพี่น้องกินข้าว บ้านเฮาบ่แกงหน่อไม้ก็ตำบักหุ่งแค่นั้นล่ะ คันเป็นหมูเป็นหยังก็บ่ค่อยได้กิน
ก็มาอันนี้ก็เครื่อง โอ้โห ปีนี้เป็นยังไฟใหม่
มันลม เดี๋ยวจูดนิดนึงก็มันก็ลามเลย มันลมมันไปไว
ว่าอันนี้ใหม่ ใหม่กระตุกกลางบ้าน
ลมหนาวอีกแล้วพี่น้อง
แถม
บ้านไหน
บ้านโพธิ์สีแก้ว บ้านแม่บักนี่
อีกอย่างหนึ่งก็เฮาดังไฟ เฮาบ่ระวังเด้ มันปิวไหน ดังไฟเฮาบ่ได้มอดนะ ลมพัด
เฮือนใกล้กัน แต่ยันมันลาม มันเลยมันลม
ลมมาเป็นหัวเป็นหัว
โอ้โห สาเหตุแล้วว่าเป็นหยังไง
ตอนนี้สัตว์เลี้ยงกำลังเข้ามาหลาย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  มันออกท่งนามันก็บ่มีแนวกิน มา มา เอิ้นมากินแกงหน่อไม้นะ มา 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 กินแกงหน่อไม้
มา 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 กินนำกัน
มันเห็นผักเขียวในกระโตกนั่น ลงท่งนาก็บ่มีแนวกิน หญ้าก็ตาย เหลือตอเฟืองแห้ง
มีหยัง มีหยัง
เอาใช้กินแต่เฟืองนะก็
ได้มาจากว่าไล่เขาออกรถนะ มาตะเวนเลย เต้นแจมไปกินอย่างไรมันเขากินเพื่อน
ไปกันย่างเลาะซื่อ
นี่มันเห็นผักเขียวๆ เนี่ย กินบ่ผักเขียวๆ เนี่ย
เดี๋ยวให้มันจับมันอยู่นี่
เอา เอา สัตว์เลี้ยงประจำบ้าน เอา แต่ว่าแดดอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่ฮ้อนเด้ ลมหนาว
มันเข้าแล้วตอนนี้นะ
เฮ็ดยาว ยาว
เสียงนี่โต๊ะ
เสียงมันโต๊ะเสียง
ตั้ง
บ่ มันเฮ็ดโต๊ะยาวค่ะ มันยาวส่ำกันกับเตียง ยาวค่ะ
โต๊ะเขาเมียนตั้งเขาเมียนนะ
เป็นมา
นะ
มันต้องมีอย่าง
อะไร
จ้ะ มันบ่ได้ว่า เพราะใส่ที่ได้เราเฮ็ดน่ะ ถามมาแต่ใดก็จักให้ก็เอาให้ก็ยา เราเอาไม้ไผ่เฮ็ด
เจ้านะ
เราเฮ็ด เราเอาภาพยันฮอน จักยามเป็นได้บุญบ้านเลย บุญนางหัวคำ
เจ้ามีการบุญบ้านบ่
ปีนี้ดอกมะม่วงเป็นดกดก เจอพายุลมแบบนี้ก็คือสิหล่นเบิดแล้วล่ะ ดอกมะม่วง มะม่วงน้อย บางต้นมันก็เป็นก้อน
งัวอะไรงัว
มันจะไล่เขาก็
กำลังว่าเริ่มฮ้อน หังก็ได้ 3 มื้อ 4 มื้อ กลับมาหนาวอีกแล้ว สังกะสีจนสิหลุด หลุดเมื่อคืนนี่ ต้ม ต้มอยู่เบิดคืนในเฮือน
ชาวบ้านได้ยินผู้ใหญ่ช่างว่าไผหญ้าหลุดว่าซั่น
มันโต
แล้วเอาเสือกผูกดึงไว้สามเส้น
ขนาดนี้ยังใหญ่กว่าตูบมันนะ มันยัง
มันบ่มีแนวบัง
กวยลงเลงลงเลงเนี่ย
มันไขประตูเป็น
ลมท่านผู้ชม โคตรโพลมเบิ่ง นี่ลม กินข้าวอยู่ใต้ต้นหว้า จักสิไปหาหยังกินพี่น้อง ว่าสิชวนเด็กๆ ไปหาขุดเขียดอยู่ไงเหิบ คุณยายจักตำจักป่นหยังบุ นี่คืออาหารเที่ยง แต่ว่าเที่ยงยายรุ่นก็จักกินอีหยังเด้ กับอันทีมช่างเพิ่น ช่างกับลุงเลินบ่เห็นมื้อนี้ ไปเฮ็ดหยังบุ มีแต่พ่อใหญ่ช่างกับพ่อใหญ่ไข่ ลม อยู่ไสแน่หนาวพี่น้องจ๋า อยู่ไสแน่ลมแน่ ว่าพื้นลมนี่คือสิสู้บ้านบ่าวหมีบ่ได้ เขตอื่นน่ะหนาวอยู่ แต่อยู่ทางวังเวียงเขาบ่ได้หนาวได้ว่าซั่นว่า อันซุมไปเที่ยวเพราะว่าฮ้อนเฉย มันแบบมีภูเขาหลายแล้วมันแบบ เออ มันบัง มันบ่มีลมคือบ้านเฮาบ่ อยู่บ้านเฮานี่ บ่ได้ว่าแค่หนาว อากาศเย็นซื่อ ลมแฮง ลมแท้ลมว่า เขตอื่นก็อาจสิหนาวซื่อเย็นซื่อเนาะ พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี ลมมาเป็นหัวเป็นหัว